สำหรับโซนนี้เป็นโซนชีวิตทางการเมืองของดิฉันเองค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จนกระทั่งสิ้นสุดในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ดิฉันเองเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของจังหวัดภูเก็ต สาม สมัยนะคะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และต่อมาในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นั้น ดิฉันเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในระบบบัญชีรายชื่อของพรรคประชาธิปัตย์ในลำดับที่ ยี่สิบห้า ค่ะ พอปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ดิฉันได้ลาออกจากการเป็นสสในระบบบัญชีรายชื่อ และลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ซึ่งมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนเป็นครั้งแรก เพื่อจะมาสร้างต้นแบบของท้องถิ่นนะคะ หลังจากนั้นดิฉันก็ได้กลับมาทำงานในระดับชาติอีกครั้งหนึ่ง โดยรับตำแหน่งรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี และเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีของท่านนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนกระทั่งถึงปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ อีกครั้งหนึ่งก็ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสของจังหวัดภูเก็ตอีกครั้งหนึ่งในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนกระทั่งมีการยุบสภาในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ